สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาบอกประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับ แอดสังเกตว่านะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ แอดได้เผาถ่านนะครับแล้วที่นี่มันเกิดการแตกร้าวตรงคาง ท่อแกนกลางนะครับเราเฮ็ดให้เปลวแก๊สพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็มีส่วนบางที่ก็ โดยรอบนี่ก็มีแผ่วออกมาบ้างนะครับ แล้วที่นี่แอดมาสังเกตเบิ่งหลายครั้งนะครับ ว่าการที่ว่าแก๊สพุ่งขึ้นมานี่นะครับ จะเป็นการที่ว่า เฮ็ดให้เสียงดังเพิ่มขึ้นนะครับ บ่แม่นว่าเพิ่มตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆว่าเป็นภาพรวมเลยนะครับเสียงจะดังนะครับ เสียงดังมากๆนะครับ คือเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ และที่นี่ จากประสบการณ์ที่ว่าแอด ทำการเผาถ่านมาหลายครั้งนะครับแล้วที่นี่แอดมาปิดนี่นะครับ ปิดนี่ให้สนิทเลยบ่ให้มีการ เล็ดลอดออกมาของแก๊สเลยนะครับ จะรู้สึกว่าการเปรียบเทียบนะครับ แก๊ส ที่ว่าแอดเผาทุกมือนี่เสียงจะบ่ค่อยดังแห้งนะครับ บ่ค่อยดังแห้งกว่าที่ว่าเฮามีเปลวเทียนหรือว่าเปลวแก๊สออกมานะครับเพราะว่าการเผาถ่านของ FC บางคนนะครับนิยมปล่อยแก๊สออกมาหน่อยนึงนะครับเพื่อประโยชน์ ในการเบิ่งนะครับว่าการคายแก๊สหรือว่าการ ไล่แก๊สนะครับจะมีประโยชน์ในส่วนนี้นะครับแต่สำหรับแอดเองนะครับแอดจะปิดตรงนี้ให้สนิทเลยนะครับ บ่ให้มีการเล็ดลอดออกมานะครับ ขอเปรียบเทียบนี่แอดก็เลยมาวิเคราะห์เบิ่งนะครับว่า อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุของการที่ว่าเฮ็ดให้เสียงดังของแก๊สเพิ่มมากขึ้นนะครับ และที่นี่มันจะเกิดเสียงดังแห้งก็เพราะว่า จะก่อให้เกิดความรำคาญของบุคคลใกล้เคียงนะครับหรือว่าตัวเฮาเองก็ได้นะครับ ถ้าเฮาเผาไปโดนๆเฮาจะรู้สึกว่าเสียงของ แก๊สนี่เป็นการรบกวนอย่างมากเลยนะครับ แอดก็เลยมาแนะนำนะครับลอง เฮ็ดเบิ่งนะครับว่า ลองปิดแล้วมาวิเคราะห์แบบแอดนะครับว่าจะเป็นไปตามที่ว่าแอดบอกบ่นะครับ หรือว่า FC บางคนนะครับ ถ้านิยมปิดเบิดแบบแอดนะครับแล้วมา สังเกตเบิ่งว่ามันจะเหมือนกันบ่นะครับ แล้วที่นี่ถ้ามีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับ หรือว่ามีวิธีการจังไดที่ดีกว่านี้นะครับก็แนะนำแอดมานะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อเราสู่กันฟังนะครับแล้วก็บุคคลที่ว่ามาชมจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้นะครับเพราะว่า เสียงดังของแก๊สก็เป็นที่รบกวนของผู้อื่นได้นะครับ ก็ขอให้ ร่วมมือกันนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ จะได้ลดปัญหาน้อยลงนะครับสำหรับการเผาถ่านของเฮาจะได้ราบรื่นแล้วก็ เป็นการที่ว่าเฮาได้เผาไปโดนๆนะครับบ่มีปัญหาอีหยังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ